สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พามาชมกางเกงผ้าไหมอิตาลีนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ M L XL ใส่ได้นะคะ กระเป๋าข้างหนึ่ง เอวยางยืด ยืดได้ 40 สตาร์ทที่ 26 นิ้ว มีใครสนใจทักมาได้นะคะ ลายสวยๆ คะลายแบบนี้เลย มีทั้งปีกทั้งส่งค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ เย็บเสร็จใหม่ๆ คะลายคะสีได้นะคะ สวยงามค่ะ ผ้าไหมอิตาลีเนื้อพลิ้วๆ free size ค่ะ สวัสดีค่ะ พาชมกางเกงผ้าไหมอิตาลีนะคะ ตัวนี้เป็น free size นะคะ เอวยางยืดมีกระเป๋านะคะ นี่ ผ้าไหมอิตาลีลายสวยๆค่ะ เอวยางยืด 26 ถึง 40 นิ้ว
มาชมทางนี้กันหน่อยดี
มีหลายหลายลายนะคะ คะไล่ค่ะ สวยงาม ใครสนใจทักมาได้นะคะ
มาชมทางนี้กันหน่อย
กางเกงขาสั้นผ้าไหมอิตาลีค่ะ เอวยางยืด 26 ถึง 40 นิ้ว มีกระเป๋าข้าง ลายสวยๆค่ะ ผ้าไหมอิตาลี เย็บเสร็จเรียบร้อยค่ะ มีไหมอิตาลีกับบ็อกเซอร์ค่ะ นี่ค่ะ ลายสวยๆจ้ะ บ็อกเซอร์ไซส์ใหญ่ๆเลย ไซส์ big size แบบ 8X 9X 100 200 โลมีนะคะ